มาต่อยอดเรื่องของการใช้งานหน้าเว็บไซต์นะครับ chat G P T dot com กันดีกว่า วันนี้มาลองแชร์ความรู้เรื่องของแป้นพิมพ์ลัดหรือ shortcut ที่ใช้บนหน้าเว็บไซต์ของ chat G P T dot com ได้เออจะว่าสะดวกขึ้นไหมมาลองเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่านะครับ กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันนะครับ หลังจากที่เราแนะนำหลากหลายเรื่องราวของ ChatGPT บนหน้าเว็บไซต์กัน แล้ววันนี้ก็จะมาต่อยอดเรื่องแป้นพิมพ์ลัดเนาะสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอด ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง ตัวอ่านหน้าจออย่าง เอ็น วี ดี เอ และเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ เริ่มต้นผมขออนุญาต Windows M มาที่ Desktop
Desktop list D P C หนึ่ง off
แล้วผมก็จะใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนด
มีมีเดียที่มัน
ี
Microsoft Edge สามสิบสาม off สิบ
ผมชอบใช้ Microsoft Edge นะครับผม แต่ Edge ก็มี Copilot เนาะแต่เราจะใช้ chat G P T dot com คุณจะใช้งาน Brave Google Chrome Firefox แล้วแต่ที่คุณสะดวกเลยนะครับ เพราะการเข้าหน้าเว็บไซต์ใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนเหมือนกันครับ Enter เข้าที่เบราว์เซอร์ที่คุณต้องการ อย่างผมเข้าที่ Edge เนี่ยนะครับ
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่ง Micro
ขยายให้เต็มก่อน Alternate Space
System Menu
แล้วก็กดตัว X X-ray
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่ง
จะเป็นคำสั่ง maximize นะครับ เข้ามาที่ Microsoft Edge Chrome Brave Firefox แล้วไปที่ address bar ไปที่ที่อยู่เว็บไซต์กด Alternate D ครับ
อยู่การค้นหาล่าสุดจากประวัติหนึ่ง
เขาก็จะมาที่ address bar เนาะเราก็พิมพ์ chat G P T dot com นะครับ chatgpt dot com ขออนุญาตไม่สะกดเนาะรอบนี้
C H A R T P N G P T Chat C O M M N C
สะกดให้หน่อยแล้วกันเผื่อมีคนขอ C Charlie H Hotel A Alpha T Tango G Golf P Papa T Tango com นะครับ Enter ได้เลยตึ้ง
การดาวน์โหลดเพจการโหลดเสร็จสมบูรณ์ Section Multi Line Edit
เร็วไปไหมคงไม่เร็วเนาะสำหรับใครที่จะมาเล่นถึงหน้าเว็บ ChatGPT แล้วอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะความเร็วตาทิพย์ตอนนี้ ซึ่งผมตั้ง Auto Form Mode ไว้นะครับอ่ะโดยปกติเราจะจะรู้การเข้าถึงแป้นพิมพ์ลัดอย่างไรนะครับผม คือเขาก็จริงๆเขามีทางลัดให้ด้วย เราไปทางลัดกันเลยไหม แต่จริงๆเออทางลัดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวบอกอีกทีตอนท้ายว่าจริงๆเข้าไปที่แป้นพิมพ์ลัดทางตรงทางไหนนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็น
ไทยวง English วงเล็บ
ภาษาอังกฤษนะครับคุณจะอยู่ในช่อง Form Mode หรือนอกนอก Form Mode นี่ก็ตามอยู่ในช่อง Edit หรือไม่ได้อยู่นะครับ ให้กด Control ค้างไว้แล้วกด slash ครับผมตรงน่าจะฝอฝาป่ะ Control slash
แป้นพิมพ์ dialog ปิด button
จะเป็นคำสั่งเพื่อเข้ามาดูแป้นพิมพ์ลัดของหน้าเว็บไซต์ chat G P T dot com นะครับ ที่เขามีให้เราเรียนรู้เบื้องต้นอ่าซึ่งตรงนี้ครับเราไปกดลูกศรลงมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยครับ
เปิดแชทใหม่
เปิดแชทใหม่อ่าก็คือเราจะคุยกับ ChatGPT ใหม่เลย เมื่อคุยไปแล้วอยากคุยใหม่ อยากกลับมาคุยใหม่ง่ายๆ ให้กด
Control Shift O
Control บวก Shift แล้วก็บวกตัว O Oscar Control Shift ค้างไว้แล้วกดตัว O ครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปอ่านให้จบกันก่อนลูกศรลงครับ
โฟกัสไปที่ช่องกรอบแชท
โฟกัสอ่าคือย้อนกลับมาที่ช่องที่สำหรับพิมพ์คุยกับ ChatGPT อะครับผม
Shift Escape
ให้กด Shift ค้างไว้แล้วก็บวกกับปุ่ม Escape จริง ๆ ตัวนี้เราก็กดตัว e echo แล้วเจอช่อง edit แล้วก็ space bar ป๊อกก็ได้ แล้วแต่เอาที่เราสะดวกนะครับ ลูกศรลงครับ
คัดลอกบล็อกโค้ดสุดท้าย
คัดลอกบล็อกโค้ดสุดท้าย ลูกศรลงครับ
Control Shift Semicolon
Control Shift Semicolon นะครับ ตอนแรกอ่ะผมไม่เข้าใจตัวเรื่องของผมไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการ coding มานะครับ เลยจะไม่ค่อยมีความรู้ก็เลยปรึกษาพี่โจเมืองนนท์ว่าตรงนี้คืออะไร อ๋อ ก็เลยได้ความรู้จากพี่โจเมืองนนท์มาว่า ถ้าเรามีการถาม ChatGPT เกี่ยวกับให้เขียนโค้ดอะไรที่มีโค้ดมาแล้วเขานำเสนอเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล โค้ดของภาษาตัวนั้นภาษาตัวนี้ส่งมาให้เรา เราสามารถใช้คำสั่งนี้คัดลอกบล็อกโค้ดได้ แต่ว่าพี่โจแนะนำว่าบางครั้งมันอาจจะติดสัญลักษณ์ประหลาดประหลาดมา คนที่เขียนโค้ดอาจจะเข้าใจ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เขียนโค้ดอาจจะต้องปรึกษากับเพื่อนๆที่เขียนโค้ดเป็นกันด้วยนะครับ แต่ก็เป็นคำสั่งที่แป้นพิมพ์ลัดให้มาคือ Control Shift Semicolon สำหรับคัดลอกบล็อกโค้ดสุดท้าย เดี๋ยวค่อยมาลองสาธิตให้ฟังกันว่าเป็นยังไงเนาะลูกศรลงมาครับ
คัดลอกคำตอบสุดท้าย
คัดลอกคำตอบสุดท้ายในกรณีที่เรามีการแชทถาม ChatGPT แล้วให้เขาตอบอย่างเช่นช่วยคำนวณการใช้ไฟของเราหน่อยวันนี้เรามีพัดลมสองตัวอะไรอย่างโน้นนี่นั่นเขาก็จะตอบมาเป็นข้อมูลเป็นเทคมานะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง
Control Shift C
Control Shift ค้างไว้แล้วกดตัว C Charlie นะครับ Control Shift C เพื่อคัดลอกคำตอบที่เขาส่งมาเป็นคำตอบสุดท้ายให้เราได้ และนำไปวางใช้งานต่อที่ต่างๆ ลูกศรลงมาครับ
ตั้งค่าคำสั่งแบบกำหนดเอง
อ่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้เลย ตั้งค่าคำสั่งแบบกำหนดเองกรณีคำสั่งมันไปซ้ำกันนะครับ
Control Shift I
Control Shift I ลูกศรลงมาครับ
สลับเปิดปิด sidebar
สลับเปิดปิด sidebar อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยจริง
Control Shift S
Control Shift S S Sierra เนาะอ่ะลูกศรลงครับ
ลบแชท
ลบแชทในกรณีที่เอ่อเราคุยไปแล้วแล้วแชทนี้ไม่โอเคอ่ะเราก็ลบนะครับ
Control Shift
จริงๆคำสั่งตรงนี้เขาจะอ่านว่า Control Shift แล้วก็เป็นปุ่ม Backspace นะครับในคำสั่งในการลบแชทสุดท้ายนะครับอ่า Control Shift บวก Backspace นะครับ ลูกศรลงครับ
แสดงทางลัด
แสดงทางลัดที่เราพาเข้ามาเนี่ยแหละครับ ลูกศรลงครับ
Control เครื่องหมายทับ
Control กับปุ่ม slash นะครับ Control ทับอ่าโอเค ผม Escape ก็จะปิดแป้นพิมพ์ลัด
Chat G P T
ที่ผมรู้ได้ยังไงว่าเอ่อเข้ามาที่แป้นพิมพ์ลัดตรงนี้ง่ายๆครับ เพื่อนๆกดแท็บมา
ประวัติการแชท Navigation Landmark Clickable
หรือ Control N Control N
ปิด sidebar
ปิด sidebar ลูกศรขึ้นครับ
ปิด sidebar Main Landmark Menu button collapsed sub menu
เนี่ยครับเมนูข้างล่างสุดเนี่ยแหละครับ ที่เราเคยเข้าไปดูโปรไฟล์ของเราให้ Space Bar ที่ตรงนี้ครับ
เมนู
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
มอคอมหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ
ก็จะมี user ของเราอย่างของผมเป็นหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่คุณคุณกดลูกศรลงมาต่อครับ
ความช่วยเหลือและคำถามที่พบบ่อยสอง of ห้า
คุณสามารถเข้ามาอ่านความช่วยเหลือของเขาคำถามที่พบบ่อยเพื่อใช้งาน ChatGPT ได้ดี ยิ่งขึ้นลูกศรลงมาครับ
หมายเหตุประกอบการเปิดตัวสาม of ห้า
ลูกศรลงมาครับ
เงื่อนไขและนโยบายสี่ of ห้า
นะครับลูกศรลงมาครับ
แป้นพิมพ์ห้า of ห้า
แป้นพิมพ์ลัดอยู่ตรงนี้นี่เองครับผม แล้วผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็รู้มาว่า Control Slash หรือ Control ทับทำให้เรา กดเข้าไปแป้นอ่านแป้นพิมพ์ลัดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเรารู้แป้นพิมพ์ลัดแล้วนะครับ เราสามารถใช้งานได้ง่ายๆ นี่ผมกด Escape นะครับ
Chat G P T
อ่าถ้าเกิดเราเราไม่ได้อยู่ที่
Heading
ช่องไหนเลยนะครับ แล้วเราอยากที่จะเริ่มแชทใหม่นะครับผม เราก็กด Ctrl Shift ค้างไว้อ่า Ctrl Shift ค้างไว้แล้วกดตัว O
Section Multi-line Editable ข้อความ
เขาก็จะมาโฟกัสที่ช่องสำหรับเริ่มแชทใหม่ทันทีง่ายๆแบบนี้ หรือบางคนบอกว่า กดตัว e echo แล้วก็ space เนี่ย ถ้าใครมีส่วนเสริม Screen Warping ของ เอ็น วี ดี เอ ไว้ คุณจะอยู่บนอยู่ล่าง
Out of
คุณกดตัว e echo
Wrapping to top Clickable Section Multi-line Editable ข้อ
แล้วก็ space bar ก็ใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็รู้ไว้ว่า Control Shift O คือเริ่มแชทใหม่แล้วกัน แต่ถ้าคุณถนัดการใช้ e echo ไปที่ช่อง edit box เพราะเราใช้ เอ็น วี ดี เอ เป็นโครงสร้างเพื่อนำไปสู่ช่องแก้ไขก็กดแล้วก็ space bar ได้เลย แต่ถ้า Control Shift O มันจะกระโดดไปแบบเนี้ย ถ้าผมอยู่ที่ไหนก็ตาม
Out of
Control Shift O อยู่บนหน้าเว็บ ChatGPT
Section Multi
เขาจะกระโดดไปที่ช่องสำหรับคุยกับ ChatGPT ทันทีเลย อย่างเช่นในความรู้อาจจะเป็นในเรื่องของ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์
เปลี่ยนภาษาก่อน หน้าหนาว
หอหีนอหโทอาหอนออาวอแหวนปออีนออีโทหน้าหนาวปีนี้สไอมัดนอหกรอเรืออุงองูเอทอพอพานจอจาหอนอหอาวอแหวนสออุดอเด็ก
ปีนี้ ใน กรุงเทพ จะ หนาว สุด กี่องศา
กอไก่อีเอององูสออา
ไม่รู้เขาจะคำนวณให้ผมได้ไหมนะครับ เมื่อผมพิมพ์เสร็จผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน
อังกฤษวง
แล้วผมก็แท็บมาที่ปุ่ม
ในกรุงเทพจะหนาวสุดกี่องศาส่งคำสั่ง button
ส่งคำสั่งนะครับ แล้ว Enter ตึ้ง
Section Multi-line Editable ข้อความ Chat G P
แล้วเขาก็จะกลับมาที่ช่องเดิมเนี่ย ให้แนะนำว่าให้กดแท็บมาหนึ่ง ครั้ง
Chat G P T ยังคงกำลังสร้างคำตอบ
เนี่ย ChatGPT ยังคงสร้างคำตอบนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังอยู่ในช่อง Edit นะ ผมยังไม่ได้แท็บออกมานะครับผม ซึ่งเนี่ยเขาไม่อ่านให้อัตโนมัติอยากให้อ่านแล้วผมยังหาคำสั่ง read aloud ไม่เจอนะว่ามีแป้นพิมพ์ลัดในการสั่งไหม ถ้าใครเจอบอกกันด้วยนะ อืม มันจะได้กดง่ายๆ อ่า ผมแท็บมาครับ
เมนู button
แล้วคราวนี้ครับ ผมกด Ctrl N
เมนูบัต
ไปที่ล่างสุดแล้วกด Shift และ H Hotel นะครับ
Clickable Chat G P T พูดว่า colon heading level หก
จะเป็นในส่วนของ ChatGPT ที่ตอบเรามานะครับ ChatGPT พูดว่าเรากดลูกศรลงมา
Button ค้นหาห้าไซต์แล้ว
เนี่ยเขาบอกค้นหาไป ห้า เว็บไซต์แล้ว
ในฤดูหนาวปีนี้คาดว่าอุณหภูมิในกรุงเทพจะลดลงต่ำสุดประมาณ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด องศาเซลเซียส
โอ้โหดีนะ อุณหภูมิในกรุงเทพคาดว่าจะต่ำถึง สิบเจ็ดสิบแปด องศาเลยเหรอปีนี้โอ้ปีนี้หนาว
ในช่วงเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนมกราคมซึ่งจะถือว่าเป็นช่วงที่หนาวเย็นที่สุดของปีส่วนในเขตปริมณฑลอุณหภูมิอาจต่ำลงถึงประมาณ
อ๋อ
หนึ่งห้า
เนี่ย
หนึ่งหก องศาเซลเซียส
โดยปกตินะ ผมก็จะบอกกับเพื่อนๆว่ากดตัว B Bravo
Clickable Read Aloud button
Read aloud คือกดอ่าน หรือกดตัว B Bravo ไปที่
Clickable คัดลอก button
คัดลอกก็จะสามารถคัดลอกในส่วนของเอ่อ ข้อมูลสุดท้ายที่เราค้นหาใน ChatGPT ได้ แต่เมื่อกี้เราอ่านแป้นพิมพ์ลัดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผม Control Home ไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
Heading
แล้วทาง ChatGPT แป้นพิมพ์ลัดบอกว่าเราจะคัดลอกคำตอบสุดท้ายไปไว้ใน clipboard โดยการกด Control Shift ค้างไว้แล้วกดตัว C Charlie ไม่เปิดไม่เป็นผลครับ จริงๆเป็นผลนะครับ แต่เนื่องด้วยคำสั่ง Control Shift C ของผมเนี่ย ดันไปซ้อนกับส่วนเสริมที่ผมมีอยู่ก็คือ Clip Speak ส่วนเสริม Clip Speak ส่วนเอ่อเอาไว้ใช้สำหรับเวลาอ่านแล้วเขาบอก copy copy แต่ Control Shift C เขาจะเป็นคำสั่ง copy path นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยได้ใช้เลย แต่คำสั่งดันไปชนกับส่วนเสริมที่มีอยู่ ผมเองก็ได้รับความรู้ใหม่ครับ ปกติเอ่อจะมีคำสั่ง paste คำสั่ง paste to นะครับผม อย่างเช่นถ้าใช้ JAWS for Windows เนี่ย เราจะกดคำสั่ง insert เลข สาม ผมเองก็จำได้แต่ของ JAWS ก็เลยบอกว่า พี่โจครับ แล้วคำสั่งของ เอ็น วี ดี เอ มีไหมพี่โจบอกมีครับ พี่โจแนะนำว่าให้กด insert กับ เอฟ สอง จะเป็นการข้ามคำสั่งที่อาจจะซ้อนทับกันของ เอ็น วี ดี เอ เพื่อไปใช้คำสั่งของ Windows ตามปกติเลยครับ เขาเรียกว่าเป็นเป็น enter key to paste to ครับผมเป็นคำสั่งนะครับ ของ เอ็น วี ดี เอ ก็ใช้ใช้คำสั่ง เอ็น วี ดี เอ key บวก เอฟ สอง
Paste next key true.
อ่า paste next key paste next key true <laughs> ซึ่งพอพอเป็นดังนี้มันจะไม่ได้ใช้คำสั่ง เอ็น วี ดี เอ และเราก็คำสั่ง เอ็น วี ดี เอ จะไม่เป็นผล ดังนั้นเราก็จะกดคำสั่ง Control Shift C
Alert last response copy to clipboard.
เนี่ย Control Shift C เขาก็จะบอกว่า last response copy to clipboard ก็คือในส่วนของคำคำตอบสุดท้ายถูกคัดลอกไปยัง clipboard เรียบร้อยแล้วอ่ะวิธีการเช็คเช็คยังไงผมเปิด Notepad
Run dialog type the name of a program folder document or desktop.
อ่าเดี๋ยวนะครับ
Run round หนึ่ง Run dialog type the name of a program folder document or internet desktop list Microsoft Edge สามสี่สาม
อ่า เดี๋ยวนะครับเปิดไม่ เปิดไม่ขึ้นครับ
of สี่สี่เอ็ดไทยวงเล็บเปิด
ตอน
Thailand วงเล็บปิดไทยเขตมานี่ ดี พี ซี หนึ่ง of สี่สี่เอ็ด English วงเล็บเปิด United States วงเล็บปิด
ตอนนี้ตอนนี้ N เอ็น วี ดี เอ ลวนนะครับ
ยู เอส
ตอนนี้ เอ็น วี ดี เอ ลวนแล้ว ครับ
Run round หนึ่งคอ Run dialog type the name of a program folder document desk notepad Untitled notepad Text editor document blank.
อ่ะ อ่ะ Notepad เนี่ย ครับ อ่ะ เสร็จแล้วผม Control V วาง ผมตดเปิด Notepad ไม่ใช่ปลดนะครับ เปิด เปิด Notepad มาแล้ว Control V วาง อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ N
Chat G P T Profile สตาในฤดูหนาวปีนี้คาดว่าอุณหภูมิในกรุง Notepad Text Editor Document ในฤดูหนาวปีนี้คาดว่าอุณหภูมิในกรุงเทพจะลดลงต่ำสุดประมาณ
อ่ะ อ่ะมาแล้ว นี่ครับ
หนึ่งเจ็ด
เนี่ยครับ
หนึ่งแปด องศาเซลเซียสในช่วงเดือนธันวาคม
อ่ะขออนุญาตปิดนะมันรู้สึกว่ามันหน่วงนะ
Notepad Dialog Notepad Do you want Chat G P T Profile หนึ่ง Microsoft Edge Windows Chat G P T Document Heading Level สอง
ครับ อ่ะโอ เค
ประวัติการแชท
เหมือนกับตอนนี้รู้สึกเครื่องคอมผมหน่วงไปเลยนะครับ ก็คือสามารถคัดลอกและคุณสามารถนำไปวางอะไรต่างๆ ด้วยตรงนี้ได้อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเรื่อง block post ผมอาจจะไม่ได้สาธิตเนาะแต่ว่าถ้าคุณถาม ChatGPT เกี่ยวกับ block block code เนี่ย อันเนี้ยคำสั่งจะไม่ชนนะครับ สามารถใช้กดคำสั่ง Control Shift Semicolon เออหรือลองให้ฟังดู อ้าว ตอน
Main landmark คลิก Desktop Chat G P T Profile หนึ่ง Microsoft Edge Windows Chat G P T Document Button คำตอบดี
เดี๋ยวนะครับ อ่ามาแล้ว อ่าเขาบอกให้กด
Clickable คำตอบไม่ดี
อ่า
Button Clickable C O Menu But Desktop List D P C หนึ่ง of สี่สิบเอ็ด
อ่า ตอนเนี้ย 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 ต้องบอกเลยว่าเอ่อ เอ็น วี ดี เอ มีอาการหน่วง อันนี้ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะ ให้เห็นเลยว่าเวลามีอาการหน่วงผมแก้ไง ผมก็แก้โดยการกดการกด Control Alternate N เพื่อ Restart เอ็น วี ดี เอ ใหม่นะครับ
Start
อ่ะ เอ็น วี ดี เอ ก็จะปิด แล้วก็ เอ็น วี ดี เอ จะเปิด แต่แต่ก่อนหน้านี้ผมปิด
P P A R
Microsoft Edge ไปครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าเครื่องมันหน่วงอ่ะอ๋อเอาใหม่
Media ฮิ Media Microsoft
ผมก็เข้า Microsoft Edge ใหม่แล้วก็เข้า chat gpt dot com อ่า
แท็บใหม่ Profile H R T P การดาวน์โหลดเพจดาวน์โหลดเสร็จ
เข้ามาแล้วครับ คราวนี้เราจะไปลองใช้คำสั่งแป้นพิมพ์ลัดคัดลอกบล็อกโค้ดกันนะครับ อันนี้เราไม่ตัดต่อนะ ดังนั้นเมื่อกี้ผมก็เครื่องมันก็ลวนพูดไม่หยุดเลยอ่ะเราก็ใช้วิธีการ หนึ่ง Alternate เอฟ สี่ ปิด Notepad แท็บไป Don't Save และนี่ ChatGPT ยังมีปัญหาหน้าเว็บไซต์ก็ Alternate เอฟ สี่ อีก แล้วก็ Control Alternate N เพื่อ Restart เอ็น วี ดี เอ ขึ้นมาใหม่ แล้วคราวนี้คราวนี้ผมจะให้ลองลองเรียนลองเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโค้ด ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากนะ
ไทยวงเล็บอังกฤษไทยวงเล็บ
ผมก็จะบอกว่า
A
ช่วย
A ชอช้าง A วอยยักษ์ A ปดอลิง
เปลี่ยน
E A ยอยักษ์นอหนู
ช่วยเปลี่ยนคำว่า
คออังวอ A R ช่วยเปลี่ยนคำว่า space
หน้าเขาคำว่าดาวน์โหลดอ่ะดาวน์โหลด
English วงเล็บ
ภาษาอังกฤษด้วยนะ D O
D O O D
เอา D ตัวใหญ่
D O W N L O D
อ่า
ดาวน์โหลดไทยวงเล็บเปิดไทย A ปปลาไม้กระนอหนูเป็น
เป็น
English วงเล็บเปิด
ลิงก์เป็นลิงก์
L I N K
อ่าได้เป็นเป็นลิงก์
ลิง space ไทยวงเล็บเปิด
อ่าภาษา
ทอสาม R สอง R
เอาเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะ ภาษาในการเขียนโค้ด อาจจะมีพวกหลาย ๆ ภาษา ถ้าสมัยผมเรียนก็ปาร์ตคานอืมเก่าเลย อันนี้ เอช ที เอ็ม แอล นะ
ภาษา English วงเล็บเปิด H
เอช ทีเอ็มแอล
T M L
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ผมเขียนอะไรนะ
H T M L space ช่วยเปลี่ยนคำว่าดาวน์โหลดเป็นลิงก์ภาษา
อ่า
H T M L selected
อ่า ประมาณนี้แล้วกันลองดูนะ
blank ช่วย
อ่า ว่าเขาจะแนะนำการเขียนโค้ดว่ายังไงนะครับผม แล้วผมก็แท็บไปที่
Clickable ส่งคำสั่ง button
ส่งคำสั่ง enter ตึ้ง
Section Multiply
ผมยัง prompt กับ ChatGPT ไม่ค่อยเก่งมากนะ เพื่อนๆที่ prompt เก่งๆแล้วก็อาจ จะ
Chat G P T ยังคงกำลังสร้างคำตอบ
อ่าก็อาจจะเรียนรู้ได้เพิ่มเติม แต่ผมมาชี้เป้าว่ามันมีแป้นพิมพ์ลัดที่เราจะใช้งานบนหน้าเว็บไซต์ของ chatgpt dot com ได้นะครับ โอเค ผมก็แท็บมาหนึ่งครั้ง
เมนูบัต
แล้ว Ctrl N เหมือนเดิมแล้วก็
เมนูบัต
Shift H Hotel
Clickable ตัวอย่าง Heading Level สาม
นี่ครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้ลูกศรลงมาครับ
หากคุณต้องการให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดไฟล์ Example มหภาค พี ดี เอฟ คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ colon
อ้าวทำไมเป็น example dot pdf ล่ะ อ๋อ
H T M L
อ่า
Clickable button คัดลอกโค้ด H T M L
ยังไงเหรอ
หากคุณต้องการให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดไฟล์ Example มหภาค พี ดี เอฟ คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ colon
เขียนได้ทางนี้ colon
H T M L
อะไร เอช ที เอ็ม แอล
Clickable button คัดลอกโค้ด
อ้าว
น้อยกว่า ref เท่ากับ example มหภาค พี ดี เอฟ ดาวน์โหลดมากกว่าดาวน์โหลดน้อยกว่าเครื่องหมายทับมากกว่า
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ ประมาณเนี้ย ผม ผมเองเรื่องตรงนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเลย เขาก็จะมีปุ่ม
Clickable button คัดลอกโค้ด
เนี่ย คัดลอกโค้ด ให้ ให้เราคัดลอกโค้ดที่เราเลื่อนเจอตัวนี้นะสำหรับคนที่ คนที่เขียนโค้ดเป็นถูกไหมผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่าบางทีเราไม่อยากหาปุ่มนี้ เขาก็จะบอ กว่า
H H D
เราเราต้องกดคำสั่ง Control Shift Semicolon
Alert copy code block to clipboard
เนี่ยเขาก็บอก copy code block to clipboard เรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ไปเปิด Notepad วาง ซึ่งโค้ดผิดหรือโค้ดถูกคุณคุณคนที่คนคุณเขียนโค้ดคุณต้องไปดูอีกทีนะ เพราะว่า ChatGPT เขียนถูกหรือเขียนผิด แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราแชทไปแล้วเราอยากลบแชทล่ะครับ อืม เราอยากลบแชทเขาก็มีคำสั่งให้ลบแชทครับ โดยการกดคำสั่ง Control Shift ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Backspace
ต้องการลบแชทนี้ใช่ไหม dialog ลบ button ต้องการลบแชทนี้ใช่ไหม button ลบ
อ่า ต้องการลบแชทนี้ใช่ไหม แล้วก็อยู่ที่ปุ่มลบครับ คุณก็กด Enter ได้เลย
ประวัติ main landmark section multi
แล้วเขาก็จะกลับมาที่ช่องสำหรับพิมพ์แชทคุยใหม่ด้วย ลบเรียนรู้ไปแล้ว คนเปิดแชทใหม่ก็เรียนรู้แล้ว คัดลอกคำตอบสุดท้าย คัดลอก blog post แล้วก็เปิดใครยังจำคำสั่งของอาแป้นพิมพ์ลัดต่างๆ ไม่ได้ก็กด Control Slash เพื่อเข้าไปเรียนรู้แป้นพิมพ์ลัดเขาได้ใหม่ ผมว่าต่อไปเขาคงเพิ่มแป้นพิมพ์ลัดที่จะทำให้เราใช้หน้าเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท แชทจีพีที ดอท คอม ได้มากขึ้น อยากให้มีการการอ่านในการอ่านออกเสียงนะครับผมอ่า read aloud ด้วยรวมถึงคำสั่งอื่นๆ ถ้าเพิ่มเข้ามาที่เราจำไม่ยากนะ คือถ้าเพิ่มเยอะไปบางทีเราก็จำได้ไม่หมด เพราะของแค่ เอ็น วี ดี เอ เราก็จำแล้ว ต้องมาจำคำสั่งของหน้าเว็บ chatgpt dot com อีกอ่ะก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันถูกผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะบางเรื่องผมเองอาจจะทราบบางส่วน แต่ว่าถ้าเจออะไรใหม่ๆมา ที่ทำให้การใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี ตาทิปหรือโปรแกรมอ่านจอภาพร่วมกับเสียงสังเคราะห์ต่างๆ แล้วมีประโยชน์มากขึ้นเพราะ เอ ไอ ตอนนี้มันเข้าใกล้ตัวเรามากขึ้น การทำให้ใช้งานหน้าเว็บไซต์ เอ ไอ อย่าง chatgpt dot com ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ผมเองก็ตามหาเรื่องแป้นพิมพ์ลัดมาให้ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พร้อมเสิร์ฟความรู้ให้กับทุกคน ถ้าใครยังไม่มาเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าลืมนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ รอคุณอยู่ เพียงโทรมาสมัครสมาชิกมีบัตรคนพิการปุ๊บโทรมาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ในวันและเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกแล้วและต้องการสอบถามเรื่องราว ไอ ที สำหรับผู้พิการทางสายตา คุณเป็นคนตาบอด คุณเป็นคนสายตาเลือนลาง ปรึกษากันได้ที่บริการหมอคอม เพียงกดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักกด เก้า และกด หนึ่ง ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับผม